สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวสามหมีก็เอาขนมมาฝาก ขนมตัวนี้นะคะ เขาจะมีชื่อว่าเลมอนเค้ก เค้กเลมอนตัวนี้นะคะ เขาจะคล้ายๆกับบัตเตอร์เค้ก แต่ว่าตัวรสชาติของเขานะคะ ก็จะมีความอมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็หอมตัวเลมอนมากๆเลย ก่อนดูคลิปอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปุ้ยนะคะ โดยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เค้กเลมอนตัวนี้นะคะ เขาจะมีเนื้อคล้ายๆกับบัตเตอร์เค้ก แต่ว่าสูตรบัตเตอร์เค้กของปุ้ยวันนี้นะคะ จะเป็นสูตรอย่างง่ายมากๆเลย เพื่อจะพาเพื่อนๆมือใหม่ทำด้วยนะ เจ้าตัวเค้กเลมอนตัวนี้นะคะ เขาก็จะใช้ตัวเลมอนทั้งเปลือกเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะใช้เขานะคะ เราควรจะล้างเขาให้สะอาด ตรงนี้นะคะ ปุ้ยจะใช้น้ำเปล่า 2-3 ลิตร ต่อเบกกิ้งโซดา 1/4 ช้อนชา ผสมให้ตัวเบกกิ้งโซดาละลายนะคะ เราก็ใส่ตัวเลมอนลงไปล้าง แล้วก็แช่เขาเอาไว้นะคะ อย่างน้อย 15 นาที เบกกิ้งโซดาจะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกได้นะคะ หลังจากผ่านไปแล้ว 15 นาที ให้เอาเขาขึ้นมาล้างน้ำเปล่าอีก 2 น้ำนะคะ เพื่อความสะอาด เดี๋ยวเราจะมาขูดตัวเปลือกเลมอนกัน ตัวเปลือกเลมอนตัวนี้นะคะ ปุ้ยจะใช้ตัวขูดชีสขูดเขานะ ส่วนที่เราจะใช้ก็คือสีเหลืองตรงนี้นะ ขูดเสร็จแล้วก็จะเหลือสีขาวแบบนี้ ซึ่งสีขาวเราจะไม่เอานะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสขม ตัวเปลือกเลมอนที่เราขูดได้เขาจะอยู่ที่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งประมาณนี้ ถ้าเราลูกใหญ่นะก็ได้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ปุ้ยบอกไปก่อนเลยนะว่าตัวเลมอนกับตัวน้ำมะนาวเขารสชาติไม่เหมือนกันนะคะ อย่าเอามาแทนกันนะ อันนี้ปุ้ยเอาไปหั่นแล้วก็เอามาคั้นน้ำเลมอน เราจะใช้น้ำเลมอนในตัวสูตรขนมด้วย เนยที่ปุ้ยจะใช้ทำเค้กเลมอนวันนี้ก็เป็นเนยเวสโก เนยตัวนี้ที่ปุ้ยเลือกใช้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนยธรรมชาติแท้ 100% ไม่แต่งสีไม่ปรุงกลิ่น เนยของเขานะคะ อร่อยมากๆเลย ทั้งหอมแล้วก็สีสวยด้วย แนะนำเลยนะ ลองหาซื้อมาชิมดู เนยตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆละลายเขาจนกว่าจะเดือดเลยนะ ที่เห็นว่าเนยตรงนี้ดูเยอะนะคะ เพราะว่าปุ้ยตวงเนยมา2สูตรนะ เดือดเสร็จแล้วก็ปิดไฟแล้วก็พักเขาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำตัวขนมกัน อันนี้เป็นน้ำตาลทราย ใส่ลงไปในชามเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเปลือกเลมอนที่เราขูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิป 2 อันนี้นะคะ ให้เราขยำให้เขาเข้ากันเลยนะ ขยำแล้วก็บีบแรงๆเลยนะคะ ตัวน้ำมันหอมระเหยเขาก็จะออกมาเยอะขึ้น ขั้นตอนนี้คือเขาหอมมากๆเลยนะ เสร็จแล้วก็เพิ่มน้ำผึ้งลงไปค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่ไก่เบอร์0 ปุ้ยจะใช้ทั้งหมด 3 ฟอง หลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตรงนี้นะคะ ปุ้ยจะคนส่วนผสมจนกว่าน้ำตาลเขาจะละลายหมด ลองเช็คดูดีๆนะคะ ว่ายังมีน้ำตาลเหลือที่ก้นชามไหม อย่าให้เขาเหลือเลยนะ คนส่วนผสมตรงนี้เสร็จแล้ว เราจะร่อนแป้งค่ะ อันนี้เป็นแป้งเค้กพัดโบกนะคะ ปุ้ยใช้ยี่ห้อนี้ แล้วก็อันนี้เป็นผงฟู ตัวแป้งแล้วก็ผงฟูที่เราจะใช้ให้เราร่อนเขาอย่างน้อย1รอบ หลังจากร่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมให้ทั้งหมดเข้ากัน ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เช็คดูดีๆว่าเราจะต้องคนจนกว่าจะไม่เหลือเศษแป้งเป็นเม็ดนะ ส่วนมากแล้วตัวเม็ดแป้งเขาจะชอบติดอยู่ตรงก้นถ้วย ลองเอียงดูนะคะ เช็คดูให้ดีเลยนะ ถ้าตรงนี้มีเม็ดแป้งแล้วก็เวลาเอาไปอบเขาจะเป็นเม็ดเป็นไตนะคะ ตัวนี้เป็นเนยละลายที่เราละลายเอาไว้ เนยละลายตัวนี้ของปุ้ยนะคะ ไม่ได้ใช้ร้อนมากนะคะ ปุ้ยเอามือสัมผัสข้างถ้วยเรารู้สึกว่าอุ่นนิดๆเองอะค่ะ ใช้ประมาณนั้นนะ หลังจากที่เราคนเนยละลายให้เข้ากับแป้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำเลมอนที่เราคั้นเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิป ใส่ลงไปหลังจากที่เราผสมเนยเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ เราจะได้เนื้อเค้กประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ผสมตัวเค้กเลมอนเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยจะเอาตัวเค้กเลมอนตัวนี้นะคะ ไปใส่ถุงบีบแบบนี้ แล้วก็พักเอาไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เนื้อเค้กตัวนั้นนะพักเอาไว้ก่อน อันนี้เป็นพิมพ์เลมอนเค้ก ปุ้ยจะทาเนยบางๆที่พิมพ์ก่อนใช้นะคะ ตัวเนื้อเค้กเวลาที่เราจะเทเขาลงพิมพ์ใช่ไหม เราจะต้องเหลือขอบเอาไว้ อย่างน้อยประมาณ 1-2 มิลประมาณนี้ เวลาเอาเขาเข้าอบนะคะ เดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นอีก ถาดนี้นะคะ ปุ้ยจะไม่ได้วางท็อปปิ้งอะไรเลย ส่วนอีกอันนึง เดี๋ยวปุ้ยจะวางครีมชีสเอาไว้นะคะ ตัวครีมชีสอะเวลาเขากินกับเค้กเลมอนอะเขาจะอร่อยมากๆเลย เขาจะช่วยทำให้ตัวเค้กเลมอนนะคะ มีความหอมมันมากขึ้น อบเค้กเลมอนที่ 170 องศา เปิดไฟล่างบน จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะมีให้ดูระหว่างเปิดพัดลมกับไม่เปิดพัดลมนะ อบเสร็จแล้วก็เอาเขาออกมาพักเอาไว้ก่อน อันนี้เดี๋ยวปุ้ยจะพักเขาให้หายร้อนไปเลยนะคะ แล้วค่อยเทเขาออกจากพิมพ์ ปุ้ยอบทั้งหมด 2 ถาดนะคะ ถาดหนึ่งจะมีครีมชีส ส่วนถาดนี้จะไม่มีครีมชีสนะ วิธีเอาขนมออกจากถาดนะคะ ปุ้ยแนะนำให้เทเขาออกนะ ถ้าเราหยิบเขาออกจากพิมพ์แล้วก็เขาจะหยิบออกยากกว่า เทแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวปุ้ยจะเทียบให้ดู อันนี้นะคะ เป็นการอบแบบไม่เปิดพัดลม ส่วนที่มีครีมชีสอบแบบเปิดพัดลม หน้าของเขาก็จะแข็งกว่า ส่วนที่ไม่เปิดพัดลมนะคะ หน้าเขาก็จะนิ่ม แต่ว่าตรงก้นเขานะคะ นิ่มเหมือนกันเลย ไม่แตกต่างกันนะ อันนี้ปุ้ยจะพาทำไอซิ่ง lemon glaze อันนี้เป็นน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเลมอน ตอนตวงน้ำเลมอนเราก็ตัวไอซิ่งนะคะ ปุ้ยแนะนำให้ตวงให้แม่นยำเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเขาเหลวหรือว่าแห้งไปเขาจะชุบ glaze ไม่ได้นะ คนน้ำตาลกับน้ำเลมอนให้เข้ากัน เดี๋ยวเขาก็จะละลายไปเองนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเค้กเลมอนมาจุ่ม glaze ตอนจุ่มนะคะก็วางเขาลงไปเนี่ยแหละ ให้เหลือขอบประมาณสัก1เซนกว่าๆประมาณนี้ จุ่มเสร็จยกขึ้น แล้วก็เขย่าเขย่านะคะ ให้ตัว glaze ที่เหลือไหลกลับคืนไป ถ้า glaze เขาเยอะนะคะ เขาจะย้อยด้านข้างนะ ที่เห็นเป็นดอกไม้ตกแต่งตรงนั้นนะคะ เป็นน้ำตาลปั้นดอกเดซี่ ส่วนเขียวๆเป็นพิตาชิโอ ตรงนี้นะคะ ปุ้ยจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่ชิ้นเดียว เดี๋ยวปุ้ยจะขอตัวไปทำที่เหลือก่อนนะคะ สำหรับแพ็กเกจวันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะมีแพ็กเกจให้2แบบ อย่างแรกอย่างนี้นะคะ ก็คือการใส่ซองซีล3ด้านแบบนี้ ตัวที่เราจะเอาใส่ซองแบบนี้นะคะ ปุ้ยไม่แนะนำให้เราชุบ glaze นะ เพราะว่าตัว glaze เขาจะบอบบางมากเลย แต่นิดเดียวเขาก็หลุดแล้ว แพ็กเกจแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับส่งต่างจังหวัด แต่ว่าเราจะต้องไม่ชุบ glaze นะคะ ส่วนสำหรับตัว glaze เดี๋ยวปุ้ยจะแยกใส่อีกแบบนึงเลมอนเค้กเวลาเราใส่ซองซีลออกมาเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัว glaze ตัวนี้ ปุ้ยจะใส่ถุงบีบแบบนี้นะคะ เราก็บีบลงไปในซองแบบนี้เลย ตอนที่เราบีบ glaze ลงไปในถุงอย่าให้เขาเลอะตรงปากถุงนะ แล้วก็จับแบบนี้ จับให้เขาเรียบๆแบบนี้แล้วก็ซีลเลย ถ้าเขาเลอะปากถุงนะ เวลาที่เราซีลเขาเขาจะซีลไม่ติดนะคะ เดี๋ยวปุ้ยบีบให้ดู ทำแบบนี้เขาไม่รั่วออกจากซองนะคะ ส่งต่างจังหวัดไม่มีปัญหาเลยนะ สำหรับแพ็กเกจที่เป็นกล่องนะคะ ปุ้ยก็จะมีให้2แบบ แบบแรกเลยก็คือกล่อง1ปอนด์ทรงเตี้ยแบบมีหน้าต่าง ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะลองด้วยกระดาษไข กระดาษไขของปุ้ยจะเป็นกระดาษไขสีน้ำตาล ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ เป็นสีอื่นๆได้เลย กล่อง1ปอนด์ทรงเตี้ยแบบมีหน้าต่างอันนี้นะคะ เราจะใส่ขนมได้ทั้งหมด 12 ชิ้น สำหรับกล่องตัวนี้นะคะ ปุ้ยเอาเป็นไอเดียไว้ให้เพื่อนๆใส่ขนม เอาไว้สำหรับส่งให้ลูกค้า หรือว่าขายขนมที่หน้าร้านค้านะ แล้วก็ยังมีกล่องอีกอันนึง กล่องตัวนี้นะคะ เขาจะเรียกว่ากล่อง snack box แบบขนาดเล็ก กล่องใบนี้นะคะ เขาก็จะใส่ขนมได้ทั้งหมด 6 ชิ้น กล่องแบบนี้นะคะ สามารถใส่ขนมส่งต่างจังหวัดได้ด้วยนะ อันนี้ปุ้ยเคยส่งมาแล้ว เวลาเราปิดกล่องเรียบร้อยแล้วให้ใช้ bubble นะคะห่อเขาหนาๆหน่อย แล้วก็ใส่ลงไปในกล่องพัสดุส่งต่างจังหวัดไม่มีปัญหาเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวกล่องตัวแพ็กเกจนะคะ อย่าลืมใส่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะ อย่างเช่นลายกล่องน่ารัก ป้ายแท็กคำขอบคุณ ปุ้ยเชื่อนะคะว่าลูกค้ารู้นะว่าเราใส่ใจเขามากแค่ไหน เดี๋ยวปุ้ยจะ test ขนมให้เพื่อนๆดู ตัวเค้กเลมอนที่เราทำมานะคะ ตัวนี้ อันนี้ด้านหลังเป็นครีมชีส ที่จริงเราจะใส่ท็อปปิ้งเป็นอะไรก็ได้นะ ถ้าให้ปุ้ยแนะนำแล้วล่ะก็จะเป็นตัว white choc แล้วก็จะเป็นตัวเลมอนเชื่อม เขาจะมีความหอมของเปลือกเลมอน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กด้านในกัน ส่วนตัว glaze นะคะ ถ้าเรากินพร้อมกันกับตัวเลมอนเค้กอะค่ะ เขาจะอร่อยมากๆเลย แล้วก็อันนี้นะคะ ปุ้ยแนะนำก่อนที่เราจะกินเขานะคะ ให้เราเอาไปเข้าไมโครเวฟ เวฟเขาประมาณ 10-20 วินาที ตอนที่เค้กเขาอุ่นๆนะคะ เวลากินเขาอาจจะอร่อยมาก เค้กตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีความนุ่ม แต่ว่าก็ไม่ได้นุ่มเหมือนเป็นชิฟฟ่อนนะ นุ่มตามสไตล์บัตเตอร์เค้กปกติเลย แล้วก็สุดท้ายตัวนี้เลมอนเค้กที่ปุ้ยเก็บเอาไว้แล้ว 1 วัน เดี๋ยวปุ้ยจะมาทำให้ดูว่าตัว glaze เขาก็จะแข็งขึ้นแล้วก็บอบบางมากๆสำหรับเลมอนเปรี้ยวอมหวานอันนี้นะคะ รสชาติถูกใจปุ้ยมากเลย ยังไงปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำขนมนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ